เยอรมนีขอวีซ่าได้ไหม เดินทางเข้าได้ไหม อันนี้มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เข้าได้เฉพาะวีซ่าเยี่ยมเยียนคู่รักนะ boyfriend girlfriend นะ ถ้าจะท่องเที่ยวจะต้องฉีดวัคซีนครบก่อน คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศในกลุ่มเสี่ยง ธรรมดาของเยอรมนีไปซะแล้ว ฉะนั้นการจะเข้าเยอรมนีได้เนี่ย ถ้าฉีดวัคซีนครบ ซึ่งเขาก็มีแค่4ยี่ห้อไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราจอห์นสันแค่นั้น ซึ่งเราก็คงยังทำไม่ได้ ก็แต่ถ้าฉีดวัคซีนได้ครบตามที่เขากำหนดก็เข้าได้ทุกกรณี แต่ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบ ตอนนี้ก็จะต้อง มีเหตุจำเป็นเท่านั้นถึงจะเข้าเยอรมนีได้ เหตุจำเป็นหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของคู่รักนั่นเองเข้าได้ครับในเว็บไซต์ของสถานทูตเยอรมนีในประเทศไทยนะครับ คือการจะเข้าเยอรมนีเนี่ยเราต้องทำ นอกจากต้องผ่านเรื่องของว่าเข้าได้เฉพาะเยี่ยมเยียนคู่รักแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอีก2อย่าง อย่างแรกก็คือจะต้องกรอกฟอร์ม นะครับ ซึ่งออฟเคยมีวิดีโอไปแล้ว วิธีการกรอกฟอร์มเข้าเยอรมนีแบบออนไลน์ อันนั้นคือฟอร์มเข้าประเทศเฉยๆ แต่มันก็ยังมีอีกฟอร์มหนึ่งซึ่งเป็นฟอร์มเหมือน declaration form อ่ะ คือแบบออนไลน์เนี่ยออฟได้เคยลงคลิปไปแล้ว เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโออีกทีหนึ่ง คือกรอกฟอร์มในเว็บไซต์ เสร็จแล้วก็อีกอันนึงคือดาวน์โหลด declaration form ซึ่งอันนี้ก็จะต้อง เอาเดี๋ยวลงลิงก์ไว้เหมือนกัน ลิงก์ทั้งลิงก์ตรงที่ให้ดาวน์โหลดฟอร์ม แล้วก็ลิงก์รายละเอียด ซึ่งลิงก์รายละเอียดเนี่ยต้องไปที่หัวข้อว่า in case are unmarried partners possible for short term visit from third countries that are not on the positive list positive list คือที่เขาเคยอนุญาต ซึ่งเราเคยอยู่ แล้วเราก็ไม่เคยต้องทำอะไรเยอะแยะ แต่ตอนนี้เราไม่อยู่ใน positive list ของเขาซะแล้ว ฉะนั้นเราก็จะต้อง อย่างที่บอกครับทำทั้งกรอกแบบออนไลน์ เป็นฟอร์มเข้าประเทศแล้วก็มาดาวน์โหลดในลิงก์นี้ด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะลงลิงก์ตรงไว้ด้วย แล้วก็หรือถ้าดูรายละเอียดก็ดูในหัวข้อที่พูดชื่อเมื่อกี้นี้ด้วย ก็สรุปว่า unmarried partners ก็คือคู่รักเนี่ยสามารถเข้าสู่เยอรมนีได้ โดยที่นอกจากเรื่องของวีซ่าแล้วก็คือกรอกฟอร์มออนไลน์ แล้วก็กรอก declaration form ด้วย ซึ่งอันนี้คงต้องให้ผู้เชิญเขาเป็นคนกรอก เพราะว่ามันเป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งอันนี้อ้อมไม่แน่ใจนะว่า เราจะต้องส่งตั้งแต่ตอน ขอวีซ่าเลยไหม ซึ่งก็กรอกมาเหอะ กรอกไว้ตั้งแต่ตอนขอวีซ่าเลยก็ได้ หรือว่ายังไงตอนวันขอวีซ่าก็คงรู้ แต่ณวันที่พูดเนี่ยการขอวีซ่า ที่กรุงเทพเนี่ยตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่การขอวีซ่าที่เชียงใหม่ยังได้อยู่ เพราะว่ากรุงเทพเหมือนเขาจะ ปิดกั้นอะไรกิจการอะไรหลายอย่างทำให้ ที่อยู่ตึกจามจุรีสแควร์เขาก็ต้องปิดตามไปด้วย ซึ่งที่เคยพูดข่าวไปว่าสถานทูตกับ VFS เนี่ยเขากำลังหาวิธีการกันอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้คือเฉพาะเยี่ยมเยียนคู่รักนะ ที่เข้าได้แต่ต้องกรอกฟอร์ม ออนไลน์กรอก declaration form แล้วก็ก่อนเข้าก็คือตรวจโควิด PCR 72 ชั่วโมงหรือแอนติเจน 48 ชั่วโมงก่อนถึงเยอรมนี